สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องอริยสัจสี่นะคะ ดิฉันธนพลเจียมไพเราะค่ะ การตลาด
ดิฉันนางสาวภารดีศรีอ่อนแสงค่ะ การตลาด
ดิฉันนางสาวนิตยาสารีวงศ์การตลาด อริยสัจสี่ข้อที่หนึ่งทุกข์ คือการสำรวจความไม่สบายกายไม่สบายใจของตน เช่น เป็นทุกข์เพราะกังวลเรื่องหนี้สิน
สมุทัยคืออริยสัจสี่ข้อที่สองค่ะ สมุทัยคือสาเหตุแห่งทุกข์ ค้นหาว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ เช่น ใช้จ่ายมากเกินตัว หรือซื้อของไม่จำเป็นมากเกินไปค่ะ
นิโรธ อริยสัจสี่ข้อที่สามคือความดับทุกข์ ไม่ใช้จ่ายมากเกินตัว ขอบคุณค่ะ มรรคอริยสัจสี่ข้อที่สี่หนทางนำไปสู่ความดับทุกข์ ก็คือ เราอย่าใช้จ่ายมากเกินตัว คิดก่อนซื้อที่จะซื้อขอบคุณค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ